การแถลงข่าวโดยประธานในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านประจน ให้ท่านด้วยถ่ายภาพกิจกรรมอันนี้ให้กระจรกระจายไปอย่างทั่วไทยกิจกรรม
ชายแดนไทยเมียนมา ทั้งช่องทางที่ถูกกฎหมายและช่องทางธรรมชาติจำนวนมาก มั่นใจให้แก่คนทั่วไป จังหวัดเชียงรายจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมทำความสะอาด ไอ้แสดงป้องกันตัวเองไม่ได้แปลว่ามีเชื้อแพร่ระบาดแต่แปลว่าเราตระหนักรู้อยู่แล้ว คนเชียงรายตระหนักอยู่แล้ว ส่วนราชการ ที่อยู่ในพื้นที่ส่วนกลางคือส่วนจังหวัด ความเป็นจริงแล้ว คนเชียงรายยังสบายดีอยู่
ภาพนี้เยี่ยมที่สุดขอเป็นภาพเดียวนะ โกมุตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเยี่ยมลานกิจกรรมฟาร์มเฟสปาร์คเชียง
นี่สำคัญมากเลยเพราะว่าคนมันจับใช่ไหม
เน้นจุด
ทุกท่านนะครับก็ จะชวนไปร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ โดยเฉพาะทางการทำความสะอาด